อ่าโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ออนสล็อก เอฟ เอฟ นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มอ่ากางเกงที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ ซึ่งตัวผู้ชายผมยังไม่ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูการสุ่มกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็สุ่มไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้นะครับ มีโทเค็นอยู่ห้าสิบนะครับ วันนี้เราจะมาเอากางเกงผู้ชายกันนะครับ ไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่า อือหือครับ มหาเทพเกลือจริงๆครับ โอ้ได้กางเกงสีดำนะครับ สิบกล่องแล้วอะ ไม่ใช่สิบกล่องไหนยี่สิบกล่องแล้วอะ ได้โทเค็นกี่อันเราไม่รู้อะครับ เราต้องไปดูกันนะ ได้แปดสิบหกแล้วนะครับตอนนี้ ยังขาดอีกครับ ยังขาดอีกสิบ สิบสี่นะครับ ต้องจัดแล้วครับ อย่ารอช้าครับ จัดไปครับ อีกห้ากล่องแล้วกัน โอ้โห ไม่ต้องอะไรแล้วครับ ได้แล้วครับ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ อืม แต่อีกหน่อยมันก็ จะได้แล้วอะครับ อืม ให้ยกชุดเลยดีไหมอะ ขาดอีกแค่เก้าเอง เก้าอันเองโทเค็น พอนะครับ โอเคนี้พอ <laughs> เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะฮะ กางเกงผู้ชายนั่นเองนะครับผม เห็นว่าเป็นตัวละครกันเลยนะครับ โอเค เราใช้ตัว unlock นะครับ ไปที่กางเกงเลยครับ กางเกงที่เราฝันใฝ่ว่าอยากได้มานานนะฮะ เย้เท่ว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ ใส่กับเสื้อสีดำนะ โอ้ย เป็นอะไรที่เข้ากันมากครับ อืม แต่ว่าเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ซื้อสีดำ เดี๋ยวไว้สุ่ม skin ปืนกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ก็มาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเออ มันออกยากแค่ไหนนะฮะ บ๊ายบายทุกคน